ตัวนี้ เนาะเจโคเนี่ยนะครับ <laughs> ใส่แล้วคือต้องมีกลิ่นมะนาวถึงจะรู้สึกว่ามันสะอาด หรือว่าอาบแล้วมันสดชื่นอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ติดกลิ่นนะครับ
ตอนนี้เราแบ่งเป็นสอง
เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ ยินมายินดี ใส่100 โล
10 กิโล11 กิโลเป๊ะนะครับ
ระวังมันหกเนอะกะละมังมาเอียงอยู่
เพราะตรงนี้เรา เอาแค่11กิโลนะครับไม่ต้องมี15นะครับ
11 กิโลดิ
11กิโล
อันนี้ต้ม11 กิโลครึ่ง
พ่อเปลือกและหอยด้วยนะครับเป็นแล้วโอเค อันนี้ แล้วก็ลงมือทำได้เลยนะครับ อันนี้น้ำเอามีขันน้ำไหม อะไรที่ ถ้ามีคนหนึ่งคนอย่างนี้นะอีกคนหนึ่งค่อยๆตักใส่ตักใส่เนี่ยนะครับ
สารเคมี
อันนี้เราคนในนี้ดีกว่า
กินแล้วนะครัวมา
ครับแล้วก็เทลงในนี้เลยครับ
อันนี้เทเลยเหรอ
ครับเททั้งหมดลงเลย
ติดแปลกก็
แล้วก็
M70 นะครับ
อันนี้
เทก่อน
แก้วกาแฟ
ติดอันนั้นก่อน
ขันน้ำเนี่ยตักค่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็คน
หมดเลย
ดูเหนียวมากเลย
เราปิดแค่นั้นเหรออ๋อ
ค่อยๆใส่น้ำค่อยๆรินไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ
หยด
ลงไปเลยครับ เอาอย่างนี้นะครับ
ชิดดี
เหมือนอันนั้นน่ะวัสลีน
ชิดดี
เออเหมือนวัสลีนเนาะ ตัวนี้
ครับแล้วก็อันนี้ก็ใส่นี่แหละครับใส่ใบหมักเม่าเลยครับ
N70 M150 ก็ไม่ใส่
โอเคตอนนี้นะครับเรากำลังใส่ใบหมัดเม่านะครับ
เขาเรียกใบหมะเม่า หรือว่าพี่น้องลาหูเรียกใบหน้าแบะอันนี้อัตราส่วนเท่าไหร่อาจารย์ ใบหมะเม่าเนี่ย
ใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ
อ๋อ
ยิ่งมากยิ่งดีครับ
ยิ่งมากยิ่งดี ใส่100 โลก็ได้ น้ำ10 ลิตรอันนี้100 โล
นี่ใส่ยังไงก็ได้
เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ ไวๆหน่อย
เหมือนถ้าเราเอาใช้ ไอ้อะไรนะถุงมือแล้วก็ขัดยี่นี่น่าจะได้
แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้คันคนนะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ละลายครับใช้ด้วยนะครับ ปอกเปลือกมะนาวได้ไหมปอก เฉพาะเปลือกเนี่ยเราต้องการกลิ่นนะครับ
ที่ห้องครัวนั่นน่ะ
ใช่โฟหรือเปล่าใช่โฟวิวไหม
ใช่ใช่
มะนาวนะเพิ่มให้
ก่อนที่
ทำให้น้ำยาล้างจานกลิ่นหอม
นั้นอยู่ไหน10 กว่าปีที่แล้ว
อยู่บนดอยค่ะ
โอเคเริ่มละลายแล้วนะครับ
ห้วยแม่เลี่ยมค่ะ
เป็น70
ไม่หมักเลี่ยมหรอไม่เลี่ยม
ก่อนหน้านี้ไม่มีที่อยู่ <laughs> เป็นหลักแหล่ง
เป็นคนอิสราเอล
เป็นคนอิสราเอล
500% เนี่ย
ยอด
เอาใบไม้ออกนะฮะ เราจะใช้แค่น้ำ
พัฒนาตัวเองเรื่อยๆเนาะพวกนี้นะ ภาวะโรคโควิดนะ ลองเอาแยกกากนะครับ
ทำน้ำยา ล้างจาน
โอ้ กาแฟเหรอ
เป็นของฝรั่ง ที่จากความเชื่อ
ร้อนมากเลย
ใส่เกลือลงไปนะครับ
ก็ให้สลา
เกลือสำเร็จรูปนะ
บอกกี้แล้ว
คนนะครับ คน
แดง
ใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ
ชาเขียวอ่ะ
มันจะลื่นอยู่
ตอนนี้เราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ แบบหนึ่งก็จะแบบออร์แกนิกนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะใส่สาร สารอะไรนะครับ ให้มีฟองใช่ไหม
ใส่เท่าไหร่ครับดร.
ใส่ทั้งหมดนั่นแหละ
A leh maˍ kiˇ shaˍ taˍ te a de. Yuˬ kiˬ ngaˬ oˇ yuˬ hk'aˬ a leh maˍ te yaꞈ. A lo la tcuh te ve. Chehˇ hk'aˬ chehˇ tawˆ la kehˬ. A lo shaiˍ bawˬ le lawˬ.
นี่แบบทำให้เกิดฟอง
ตีฟองทำไมเดี๋ยวใส่ขวดไม่ได้อีกนะ เดี๋ยวมันจะใส่ขวดไม่ได้อีก
เบาๆ แล้วกัน
Hk'a jaˇ lo ve. Nuˇ heˆ ve ve hkawꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ mawˬ ngaˬ. A shu hk'aˇ la ca ve maˇ.
ใส่กลิ่นมะนาวเพิ่มไหม
Iˉ maˇ yawˇ nyi shiˉ nehˬ ve k'ai hk'aw ke maˇ nawˬ.
ถ้าไม่มีขวดก็เอาขวดเบียร์มาก็ได้นะ
เอามะนาวไหมครับ
ชีวิตกี่ก็จะเรา
ใส่หมดเลยใช่ไหม
ร้อนนะ
อาจารย์อันนี้ใส่ได้แล้วหรือยังไง
ใส่ได้ร้านนั้นนะ
อ๋อให้เย็นก่อนเนาะ
ครับ
เย็นก่อนแล้วก็
เสร็จแล้วนะฮะ
แล้วก็
แต่ละฮะเรางานตั้งแต่ข้าวหน่อยมาตื่นมา
เอาเตี้ยวละที
อ่าแล้ว